Hello.
เรื่องราวของคุณฟ้าที่บอกว่า ตี่จู้เอี๊ยะผู้พิทักษ์ อันนี้เกิดขึ้นกับคุณฟ้าเองเลยเหรอ?
ค่ะใช่ค่ะ
อา เกิดขึ้นที่ไหนครับ ในกรุงเทพมหานครนี้หรือเปล่า?
ค่ะในกรุงเทพนี่เลยค่ะ
อา ตอนนี้คุณฟุ้ง คุณ คุณ คุณฟึ่งอะไรล่ะคุณฟ้า
คุณฟ้า
อยู่ในกรุงเทพใช่ไหมครับ?
ค่ะคือปัจจุบันเนี้ยย้ายจากที่ที่เกิดเหตุที่กำลังจะเล่าเนี่ยมานานแล้วค่ะน่าจะประมาณสักเอ่อย้อนไปยี่สิบปีได้อะค่ะตอน
โอ้โห
โอ้
สมัยแบบเป็นนักศึกษาค่ะ
โอ้
ครับ
ครับ
ค่ะ
อือฮึ อะ โอเค อะ เรื่องราวเป็นมายังไงครับคุณฟ้า ลองเล่าให้เราฟังหน่อย ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะประมาณยังเป็นนักศึกษาอยู่นะคะย้อนไปตอนนั้นก็เอ่อวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่ฟ้าเนี่ยต้องนั่งทำรายงานคือรู้สึกตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณปีสาม
อา
แล้วก็ค่ะแล้วแล้วฟ้าก็ต้องทำรายงานคือแล้วเราก็จะมีสมาธิในช่วงตอนกลางคืน
ครับ
นะคะก็
อืม
อืม
ช่วงนั้นตอนนั้นจะอยู่ประมาณสักอ่าห้าทุ่ม
อืม
เราก็นั่งทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ
ทีนี้พอเอ่อมาเงยหน้าดูนาฬิกาอีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งเนี่ยสักพัก
อืม
อืม
หนึ่งเนี่ยคือเอ่อคือเดี๋ยวขออนุญาตเล่าที่ที่อยู่ในตอนนั้นก่อนตอนนั้นเนี่ยสถานที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นบ้านฟ้ามันอยู่ติดริมถนนใหญ่
ครับ
นะคะถ้าบอกชื่อถนนไปจะรู้เลยเพราะ
อืม
บอกเลยครับ
เหตุการณ์เนี่ย
ไม่เป็นไร
บอกเลย
บอกเลย
ถนนกรุงเทพนนท์ค่ะ
กรุงเทพ นนทบุรี
อืม
อา
ใช่แล้วก็อ่าบ้านฟ้าจะอยู่ตรงบางซ่อน
ครับ
อ่าบอกได้เลยนะคะ
บอกได้เลยครับ
ทีนี้ ค่ะค่ะทีนี้ก็คืออ่าบ้านฟ้าเนี่ยจะเป็นอาคารพาณิชย์เป็นตึกแถวอะ
อืม
แล้วก็ประตูหน้าบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นแบบประตูที่มันเลื่อนขึ้นอะที่มันจะดังแกรกแกรกแบบดังๆเวลาเปิด
ประตูเหล็กเหล็กม้วนเหล็กม้วน
อ่าอ่าประตูเหล็กม้วนนั่นแหละค่ะ
อือหือ
ครับ
ทีนี้ก็คืออ่าในขณะที่ตอนนั้นน่ะเรานั่งทำรายงานอยู่อะประมาณสักตีหนึ่งอะมันก็มีเสียงประตูอะดังลั่นเลยปึ้ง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 
ฮะ
แล้วแบบแล้วฟ้าก็คือยังนั่งทำรายงานอยู่แล้วในบ้านฟ้าเนี่ยก็จะมีคนที่อยู่ด้วยเนี่ยก็คือมีฟ้ามีเตี่ยมีแม่แล้วก็มีแม่บ้าน
อือหือ
นะคะก็จะอยู่กันประมาณนี้ทีนี้ทุกคนก็แบบคือสูงวัยกันหมดแล้วมีฟ้าเนี่ยคือแบบเราแบบเราเด็กสุดในบ้านแล้วเราก็จะไวสุดเพราะเรายังไม่ได้นอนทีนี้พอเสียงเคาะประตูดังลั่นเนี่ยในตอนตีหนึ่งเนี่ยอ่าพี่เจคิดว่าถ้าเป็นพี่เจจะทำยังไงคะ
วิ่งครับ
วิ่งใช่ไหมคะ
เข้าห้องล็อกประตูเลยครับผม
วิ่งเข้าห้องไปล็อกประตู แล้วก็นอน
เราอยู่ในห้องเราล็อกประตูอยู่แล้ว
อา
ฮะ
ทีนี้คืออันนี้เล่าต่อทีนี้ก็คือพอพอเสียงประตูเนี่ยมันถูกเคาะแรงมากเนี่ยประตูมันก็จะสั่นแรงฟ้าก็เอ่อตัดสินใจเนี่ยคือเราอารมณ์แบบหนังสยองเลยอะค่ะแบบเวลา
อืม
อืม
ดูหนังฝรั่งอะคือพอเวลามีอะไรที่มันน่าตกใจนางเอกชอบเดินไปดูใช่ไหม
ครับ
ฟ้าก็จะคิดว่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ่าฟ้าก็จะคิดว่าเราอ่ะจะต้องเดินไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือมันก็เป็นบ้านเราเองก็เลยไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมีอะไรแบบคือตอนนั้นยังไม่ได้คิดถึงว่าเรื่องเรื่องลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ อาบ้านเราอะ อือฮึ
ครับ
ก็คิดว่ามันน่าจะมันต้องมีอะไรแน่นอนก็เลยรีบวิ่งลงไปเปิดอ่ามันจะมีประตูเหล็กอ่ะมันจะมีช่องเล็กๆที่อยู่ตรงกลางประตู
ครับ
ใช่ไหมคะอ่าฟ้าก็เปิดตรงนั้นดูก่อนแล้วก็ทีเนี้ยคือข้างนอกเนี่ยพอเรามองไปมันมีความวุ่นวายมากเลยมีทั้งรถกู้ภัยมีทั้งเอ่อป้าข้างบ้านแล้วก็มีคนแบบมามุงอยู่หน้าบ้านเราเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วเสียงจากข้างนอกอ่ะพี่ผู้ชายที่เป็นกู้ภัยอ่ะเขาก็ตะโกนถามเข้ามาว่าคนข้างในเป็นอะไรไหมครับ
อะฮะ อา อะ
เงี้ย
อืม
ฮะ
ฟ้าก็บอกอ่าใช่ค่ะแล้วแบบก็คือมีเหมือนไทยมุงอ่ะมามุงที่หน้าบ้านอ่ะ
อือฮึ
แล้วฟ้าก็ตะโกนออกไปตรงรูนั้นบอกว่าไม่มีใครเป็นอะไรเลยค่ะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ
อือฮึ
คือใจเราอ่ะคิดว่าเออรอบบ้านอ่ะมันไฟไหม้หรือมันเป็นอะไรหรือมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อา ๆ ๆ ครับ
ทีนี้เขาแล้วแล้วคือทางทางกู้ภัยก็ตะโกนกลับมาบอกว่าเดี๋ยวเปิดประตูเข้าไปเลยครับมันมีมันเกิดเหตุขึ้นเราก็ยิ่งตกใจอะค่ะคือตอนนั้นตกใจเลยอะว่าแบบคือมันต้องพุ่งเป้ามาที่บ้านเราแน่นอนไอเหตุเนี้ย
อือฮึ อืม อะฮะ อา
ค่ะทีนี้ก็คือเตี่ยก็เดินลงมาแล้วแล้วก็แม่ก็ลงมาก็ถามกันว่าเกิดอะไรขึ้นฟ้าก็บอกเอากุญแจมาก่อนเราก็จะต้องเปิดประตูบ้านคือแล้วแล้วเตี่ยก็เปิดประตูบ้านปุ๊บพอเปิดประตูบ้านเนี่ยพี่กู้ภัยเนี่ยเขาแบบแห่กันเข้ามาเลยสามสี่คนแล้วก็พร้อมเตียงพร้อมเตียงเปลอะค่ะ
อะฮะ อาๆครับ
อ่าเขาก็บอกว่าขออนุญาตนะคะขอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบอ๋อแล้วก็มีพี่ตำรวจมาอีกสองนาย
อือฮึ
ค่ะมีพี่ตำรวจเดินตามเข้ามาอีกสองนายแล้วก็มีมีป้าข้างบ้านเนี่ยเดินตามคือทุกคนเนี่ยกรูเข้าไปที่หลังบ้านเนี่ยโดยที่แบบไม่ได้ถามเราเลยว่า
อา
เอ่อเข้าได้ไหมหรือเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยทีนี้
ๆ อะฮะ
อ่าตำรวจเข้าไปสองนายแล้วก็มีเอ่อพี่ตำรวจอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นสามนายก็คือเดินมาคุยกับเราบอกว่าน้องข้างในมีใครเป็นอะไรไหมเราก็บอกว่าไม่มีใครเป็นอะไรเลยค่ะเกิดอะไรขึ้นนี่หนูยังไม่รู้เลยมันเกิดอะไรขึ้น
อะฮะ
เขาบอกว่าเนี่ยมีคนตกมาที่หลังบ้าน
อืม
เราก็ค่ะแล้วคือคือเอ่อพอบ้านอาคารพาณิชย์หรือตึกแถวเนี่ยคือดาดฟ้าเนี่ยมันจะแบบเชื่อมถึงกันสมมติว่ามันมีชุดหนึ่งเนี่ยมันมีอาคารพาณิชย์ห้าตึก
ครับ
แล้วแล้วดาดฟ้าเนี่ยมันจะถึงกันหมดมันก็จะเดินข้างบนสุดได้เลยเนี่ยไปตึกหนึ่งตึกสองตึกสาม
อามีปูนคั่นๆหน่อย ๆ อย่างเงี้ยเปล่าครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปีนได้
ทีนี้ค่ะทีนี้เอ่อแต่ว่าทีเนี้ยด้านหลังเนี่ยด้านหลังอ่ะมันไม่สามารถที่จะเดินได้เพราะว่ามันเป็นตึกเรียบๆนึกถึงแบบกล่อง
อา ๆ ๆ
นึกถึง
ครับๆๆตึกแถวแท่ง
นึกถึงกล่องใช่ไหมคะ คือด้านหลังอ่าแท่งๆด้านหลังเนี่ยมันจะมีแค่กันสาดยื่นมาเพื่อกันฝนสาดตรงหน้าต่างในแต่ละชั้น
ๆอะฮะ ครับ
เท่านั้นเอง
ครับ
ทีนี้ อ่า ทีนี้จบเรื่องอาคารพาณิชย์ก็ย้อนกลับมาที่เรื่องที่ตำรวจต่อเขาบอกว่า
อาๆ ครับ
อ่า น้องเดี๋ยวน้องเดินเข้าไปหลังบ้านนะ
อือฮึ
เราก็เดินไปพร้อมๆกันนะคะ ปรากฏว่าเราไปเจอเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งอ่ะ
ครับ
เขาลักษณะคือเขานั่งแบบเหมือนกุมหัวกุมตัว แล้วก็ที่ตัวเนี่ยเขาจะมีเหมือนแบบรอยช้ำ
มาแล้วๆ
ช้ำๆแดงๆเขียวๆ แล้วก็มีตุ่มขึ้นตามตัว คือมันแยกไม่ออกระหว่างรอยช้ำกับตุ่มเนี่ยอันไหนมันเยอะกว่ากัน แต่ว่าทั้งตัวเนี่ยคือมีรอยหมดเลย
ครับ
แล้วก็
อะฮะ
พูดจาส่งเสียงโหวกเหวกโวยวายแบบว่าเอาผมออกไปจากตรงนี้ที เอาผมออกไปจากตรงนี้ที
อือฮึ
คือแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบดิ้นรนนะคะ
ครับ
อ่า แล้วก็พี่กู้ภัยเนี่ยแกก็เหมือนแบบสำรวจอะให้เราอะในบ้านว่าเออมีนอกจากมีน้องคนนี้ตกลงมาแล้วมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหม
อือฮึ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็ปรากฏว่ามีน้องคนนี้ตกลงมาคนเดียว
ครับ
ค่ะ แล้วก็ อ่า มันก็มีบานเกล็ดแตกอยู่อันนึง ก็คือด้านหลังบ้านจะมีจะเป็นหน้าต่างบานเกล็ดกระจก
ครับ
อืม
บานเกล็ดอะค่ะ มันก็แตกอยู่อันนึง
ครับ
บ้านใคร บ้านคุณฟ้า
อ่า ใช่บ้านฟ้าค่ะ ตรงด้านหลัง
ครับ ครับ
ค่ะ ก็ปรากฏว่าเขาตกลงมาจากด้านหลัง
อือฮึ
อ่าแล้วก็มากองอยู่ตรงหลังครัว แล้วก็เขาก็กำลังจะพยายามที่จะเข้าบ้านเรา อันนี้คือหลังจากที่ว่าพอเราเจอเขาแล้วเนี่ยตำรวจก็คือเชิญพวกเราเนี่ยไปที่โรงพักเพื่อไปให้การเพื่อไป
อา ให้ปากคำ
ไปให้ปากคำ
สอบถามทั้งหมด
อืม
อ่า
ครับ
ค่ะฟ้าก็เลยรวบรัดเลยว่าเนี่ยน้องเขาเล่ามาประมาณนี้ว่า คือเขาอะตกลงมาที่ที่หลังบ้าน สาเหตุคือว่าเขาหนีตำรวจเนี่ยที่ตามเขาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์แบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะคะผิดอะเป็น
อืม
อาๆแว้นๆๆ
มอเตอร์ไซค์ที่แบบผิดกฎหมายอะแล้วเขาก็ทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้ แล้วเขาก็ปีนจากตึกที่หนึ่งคือบ้านฟ้าจะเป็นตึกที่สาม
ครับ
เขาก็ปีนจากตึกที่หนึ่งตึกที่สองตึกที่สาม
อือฮึ
นี่ปรากฏว่าตึกที่สามเนี่ยเหมือนกับว่าเออมันเหมือนแบบเขามองลงไปข้างล่างเนี่ยมันเหมือนมันมีบันไดเดินลงไป
ครับ
แต่จริงๆมันไม่ใช่มันเป็นกันศาสตร์ที่ฟ้าเล่าตั้งแต่ต้น
อือฮึ อือฮึๆ
มันเป็นกันศาสตร์ที่ที่ที่มันเป็นแค่แบบเหมือนกับเมทัลชีทบางๆมันไม่น่าที่จะเดินได้อะค่ะ
อาสังกะ อาสังกะสีบาง ๆ
อือฮึ
อือฮึ
ใช่ค่ะมันไม่น่าจะแบบมองแล้วเป็นบันไดอะแต่เขาบอกว่าเขามองแล้วมันเป็นบันไดเขาคิดว่าเออมันน่าจะแบบเดินลงได้แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่เข้าใจว่าเขาปีนขึ้นไปถึงถึงดาดฟ้าได้ยังไงแต่ตอนจะลงเนี่ยดันจะหาบันไดอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ อาใช่
อืม
เพราะที่คุณฟ้าเล่านี่มันเป็นตึกเรียบ
อ่า ทีนี้เขา
ๆ อะเนาะใช่ไหม?
อืม ๆ ๆ
ค่ะมันเป็นตึกแบบทรงบล็อกเรียบๆคือไม่ได้หวือหวาอะไรตึกประมาณแบบสามสี่สิบปีก่อนที่เขาสร้างใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
อา อือฮึๆ
ครับ
กี่ชั้นนะครับคุณฟ้า
ค่ะสี่ชั้น
สี่ ชั้น
อ๋อ
ปีนขึ้นไปดาดฟ้า
ค่ะ
อ้าว
อะฮะ
ปีนขึ้นไปดาดฟ้าใช่ค่ะทีนี้คือเขาก็บอกว่าพอเขาตัดสินใจก้าวลงไปตรงเมทัลเอ่อตรงเมทัลชีทอะ
โอ้โฮ
เขา
อะ
Metal Sheet อืม
ตกลงไปเลยเขา
ฮะ
พรวดลงไปเลย
ก็ตกลงไป
ๆ พรวดสิ
อืม
ซวบลงไปแบบกระเด้งไปที่เมทัลชีทอันต่อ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 ไปจนแบบก็คือจนถึงพื้นข้างล่างอะค่ะ
จนถึงพื้น
อืม
ค่ะ
ลงมาเหมือนหนังจีน
อือฮึดีนะไม่โดน
ค่ะ
เสียบ
ค่ะ
ตรงไหน
อืม
มันปรากฏว่ามันไป
ซะก่อนอ่ะ
ใช่
ตกตรงบ้านมันมันไปถูกหวยตรงบ้านฟ้าพอดี
ครับ
อืม
ค่ะทีนี้ก็คือเขาก็เล่าว่าหลังจากที่เขาตกลงไปอ่ะเขาก็แบบคือสำรวจว่าตัวเขาอ่ะมันเป็นอะไรไหมแต่ที่แน่ๆคือข้อเท้าอ่ะมันเจ็บมาก
อืม
ทีนี้
อืม
ด้วยเสียงที่เขาตกลงมาเนี่ยมันมีป้าข้างบ้านเนี่ยที่ที่ฟ้าเล่าตอนต้นว่าป้าข้างบ้านอ่ะมาอออยู่หน้าประตูด้วยอ่ะ
อืม
ครับ
อ่าป้าคนนี้เนี่ยแกก็ไปไปที่โรงพักด้วยแกก็ไปไปให้ไปให้ปากคำนะคะแ
อืม อืม
อืม
ต่ในเหตุการณ์ตอนนั้นคือน้องเขาบอกว่าเขาก็ตะโกนเรียกป้าบอกว่าป้าคะช่วยผมหน่อยเนี่ยพอดีผมตกลงมาจากข้างบนป้าแกก็ตกใจเพราะตอนนั้นเนี่ยเหมือนป้าแกลงมาเข้าห้องน้ำคือตอนนั้นมันตีหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
คือป้าแกลงมาเข้าห้องน้ำแล้วก็หาอะไรกินแล้วป้าก็ตกใจป้าก็เลยตัดสินใจอ่ะโทรแจ้งตำรวจให้กับฟ้า
อืม
อืม
ครับ
อ่ะหลังจากนั้นก็ตัดภาพไปแล้วป้าก็ไม่รู้เรื่อง
อือฮึ
อ่ะอันนี้ก็คือเลยเป็นสาเหตุที่ป้าแกมามาเป็นพยานให้เราว่าน้องคนนี้มาตก
แล้วตอนตกนี่คือคุณฟ้าไม่ได้ยินอะไรเลยเหรอบ้านคุณฟ้าถ้ามันสอยเมทัลชีตมาสามชั้นแล้วอะ
ที่ตัดมาที่น้อง คือเราไม่ได้ยินอะไร
อืม ใช่
ไม่ได้ยินเลยค่ะคือตอนที่ฟ้าทำรายงานอ่ะเราใส่หูฟังฟังเพลง
อ่า
เตี่ยแม่แม่บ้านก็คือแกก็หลับตามชั้นน่ะแต่ว่าคือหลังบ้านฟ้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบต่อเติมออกไปมันก็จะยาวไปอีกมันก็จะทำให้เสียงหลังบ้านอ่ะ
อ๋อมันก็จะห่างจากคน
ใช่เสียงมันจะไม่ถึงตรงช่วงหน้าบ้านนะคะ
อืม
อืมก็ทีเนี้ยน้องเขาบอกว่าพอตอนที่เขาตกลงมาเนี่ยอ่าสักพักหนึ่งอ่ะ เอ่อเขาก็คิดได้ว่าเขาจะต้องออกจากตรงนี้ให้ได้แล้วเขาจะทำยังไงเขาถึงจะออกจากตรงนี้ได้เขาก็จะต้องเดินผ่าน อ่าจากหลังบ้านไปหน้าบ้านหรือหรือออกไปทางเดิมไม่ได้แล้วเพราะว่าพอตกลงมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนกำแพงแต่ละบ้านอ่ะที่กั้นแบบขอบเขตของตัวเองไว้
อ่าสูง
อืม
ซึ่งแบบขาเจ็บขาเจ็บแล้วปีนไม่ได้แล้วถูกไหมคะเขาก็จะต้องเดินทะลุจากหลังบ้านฟ้าเพื่อไปหน้าบ้าน
สูง อืมอืม ฮะ
อ่าทีนี้ อ่าเขาก็เลยตัดสินใจอ่ะเอาเหมือนกับหลังบ้านมันก็จะมีพวกอุปกรณ์ครัวใช่ไหมคะเขาก็เอาอ่าไอ
ครับ
เหมือนกับอีโต้อะค่ะทุบบานเกล็ดแล้วก็จะเขาเขาจินตนาการว่าเขาจะเอามืออะล้วงเข้ามาบิดลูกบิดอะ
ฮะ อ่าฮะ
ประตูหลังบ้านแล้วก็เปิดเดินเข้าไปแบบชิลๆแล้วก็ออกง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาให้การแบบนั้น
ฮะ
อืม
ทีนี้ปรากฏว่าระหว่างที่เขากำลังจะเอามือเขาเขาเขาตีบานเกล็ดเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
แต่ระหว่างที่เขากำลังจะเอามือเข้ามาบิดลูกบิดอ่ะ
อืม
เขาเขาก็บอกว่ามีไม้อะมาตีข้อแขนเขา
อือฮึ
ตีแบบอย่างแรงมากตีคือข้อแขนเขาเป็นรอยช้ำเลยอะค่ะ
อือฮึ
คือแล้วเสร็จแล้วเขาก็ตะโกนโอ๊ยแล้วก็เขาก็แบบตัดสินใจหงายหลังไปเขาบอกว่าอ่าในแว็บแรกที่เขาเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยคือจะเห็นเป็นผู้ชายแก่ๆสูงๆใส่ชุดจีนมีหนวดขาวๆ
อือ
แล้วก็
อืม
ฮึ
ยืนชี้หน้าเขาเอาไม้เท้าใหญ่ๆอ่ะชี้ที่หน้าเขา
อืม
แล้วก็พูดออกมาแบบเสียงกังวานกังวานแต่ว่าฟังไม่ได้ศัพท์ ค่ะเขาก็ตกใจมากเลยแล้วเขาก็กรี๊ดลั่นหลังจากนั้นเนี่ยไม้เนี่ยก็คือเขาก็ไม่รู้สึกแล้วว่าว่า
อือฮึ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นคือไม้มันทุบลงที่ตัวที่หน้าที่แขนทุกอย่างทุกส่วนเขาบอกว่ามันโดนไปหมดเลยอะ
อืม อะฮะ
ทั้งหน้าทั้งหัวทั้งตัวทั้งหูเนี่ยเขาคือซึ่งในสายตาที่เรามองเขาที่โรงพักอะมันมีรอยช้ำทั้งตัว
หมายถึงว่า
ทั้งรอยแดงรอย
กำลังจะบอกว่าโดนไม้
ค่ะ
ไม้
เท้าของ
ของอากง
ตี่จู้เอี๊ยะ อา
ตี
อา
ค่ะ เขาบอกว่าเนี่ยแล้วเขาก็โวยวายว่าขอโทษผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจอย่าทำผมเลยเนี่ยเขาก็แบบเหมือนร้องไม่ได้ศัพท์อะค่ะ
อืม ครับ
อือฮึ
อ่าแล้วก็ก็ไม่โดนหยุดตีเขาก็แล้วเขาก็บอกว่าขอโทษขอโทษเดี๋ยวผมจะผมจะไม่มายุ่งกับบ้านนี้แล้วยกโทษให้ผมด้วย
อืม
เอ่อพอสิ้นพอสิ้นเขาบอกว่าพอสิ้นคำพูดว่าผมจะไม่มายุ่งกับบ้านนี้แล้วเนี่ยก็เขาก็เงยหน้าขึ้นมาก็คือมันก็ไม่มีใครอยู่ตรงหน้าเขาเลย
อืม
คือมันเหมือนกับเหตุการณ์เมื่อกี้มันไม่มีใครเลยอะแต่ว่าเขาโดนตีทั้งตัวเลยอะค่ะ
อือฮึๆ
อือฮึ
ๆ
อืมทีนี้ก็เอ่อปรากฏว่าทางตำรวจเนี่ยก็เลยให้ให้ให้น้องเขาเนี่ยคือเหมือนกับต้องยอมรับสารภาพซะเพราะว่าคือหนึ่งมันเป็นตอนกลางคืนมันเป็นยามวิกาล
อ่าฮะ
อาบุกรุกยามวิกาลก่อนเลย
นะคะ สอง อ่าใช่ค่ะมันเหมือนมันเหมือนจะเป็นอาญาได้อะไรอย่างเงี้ย
อือ
เสร็จ
อืม
ฮึ
แล้วก็คือสองทำให้การที่น้องเขาพูดเนี่ยมันเหมือนกับว่าคือตำรวจไม่เชื่อว่าแบบอ่าเนี่ยจะไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาขโมยแล้วก็มาอ้างตี่จู้เอี๊ยะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องที่แบบมันมันอัศจรรย์สำหรับเราอะค่ะเลยกลายเป็นว่าน้องคนนี้
อืมๆ
อืม
เหมือนกับเอ่อกล่าวเท็จอ้างเท็จเพื่อที่จะแบบให้ตัวเองหลุดรอดไปซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เป็นเหมือนกล่าวคำเท็จ
อืม
อือฮึ
ประมาณนี้ค่ะ
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยแหละ เรื่องราวตี่จู้เอี๊ยะเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ย จริง ๆ เฟิร์สเชื่อไหมว่า
อืม
มีหลายบ้านเจอเหตุการณ์แบบนี้
เหรอ
คือเขาเห็นตี่จู้ของเขาอะ คือตี่จู้เนี่ยคือเจ้าที่ที่
อ่าอ่า
ที่มาจากดิน
เจ้าที่จีนอ่ะ
อ่า เจ้าที่จีน ซึ่งเขาก็มีหน้าที่ในส่วนของเขา
อ่าฮะ
ดูแลบ้าน เฝ้าบ้าน นู่นนี่นั่น แต่ถ้าเป็นแบบอย่างของคนไทยก็จะเป็น
เจ้าที่สายพระภูมิ
เอ่อ ไม่ อาจจะเป็นตายาย
ตายายอ่าอ่า
อา เจ้าที่ที่เป็นตายาย
ฟิลฟิลนั้น
ก็คอยดูแล
อ่าฮะ
บ้าน แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นตี่จู้ เออแล้ว
อืม
ค่ะ
น่าจะเป็นตี่จู้ที่ดุด้วย
อืม
ค่ะ
เนาะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะฟ้าลืมไปนิดนึงที่ที่เราเราเรารู้ว่าเป็นเป็นตี่จูเอี๊ยะของเราเนี่ย
ครับ อืม
เพราะว่าในตอนที่ตำรวจน่ะถามน้องเขาว่าลุงคนแก่ที่มาตีอะที่บอกว่าใส่ชุดจีนเนี่ยที่มีหนวดขาวๆเนี่ยคือเป็นลักษณะยังไง
อ่ะ อืม
อืม
อือฮึ
น้องผู้ชายคนนี้ก็อธิบายว่าเป็นใส่ชุดจีนนะอ่าเหมือนกับแบบชุดราชวงศ์จีนนะคะ
อือ
อืม
เป็นแบบเหมือนออกมาจากหนังจีนแล้วก็เป็นสีแดงขีดเขียวแล้วก็
ฮึ อือฮึ
อืม
เป็นดิ้นสีม่วง
อือฮึ
คือเขาพูดทุกอย่างเนี่ยมันเป็นชุดที่เป็นตีจูเอี๊ยะของของบ้านฟ้าเลย
ดีจูเอียบ้านเรา อ๋
อา
ใช่ค่ะ
อ
แล้วก็ปรากฏว่าชุดที่ชุดที่น้องอธิบายมาเป็นชุดที่เราเพิ่งซื้อเปลี่ยนให้ตี่จูเอี๊ยะไปเมื่อเดือนก่อน
อื
อื ม
คือ
ม
ประเด็นคือถ้าน้องเขาจะมั่วชุดอ่ะมันจะไม่ตรงตรงดิ้นม่วง
อืม
คือ
ครับ
เพราะ detail เยอะมากเลยนะ
ปกติจะเป็นแบบ
อืม
ค่ะ detail มาเลยน้องเขาบอกคือ
แดง
อืม
เขาไม่ได้พูดว่าดิ้นม่วง
เขียวนี่ดิ้นม่วง
เขาไม่ได้บอกว่าดิ้นม่วงเขาบอกว่ามีสีแดงสีเขียวและสีม่วงคือแต่เนี้ยฟ้ามาฟ้ามาลงรายละเอียดให้ฟัง
อ่า
อ
ว่า
อ่า
อ่าไอ้สีม่วงเนี่ยคือมันเป็นดิ้นม่วงปกติแล้วเนี่ยที่ที่ฟ้าไปเจอชุดตี่จู้เอี๊ยะเนี่ย
า เออ อืม
ก็คือตอนแรกเนี่ยครอบครัวเราจะเอาเป็นแบบดิ้นทองดิ้นเงินอย่าง
อ่าอ่า
ครับครับ
เงี้ยนะคะหรือไม่หรือไม่ก็ชุดสีทองแล้วก็ดิ้นดิ้นสีแดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของ
อ่าอ่า
อืม
ของบ้านฟ้าเนี่ยเหมือนเซียนซือเนี่ยเขาก็มาอธิบายว่าของเราเนี่ยต้องดิ้นม่วงนะเพื่อเสริมความรักในครอบครัว
อือฮึ
ต้องชุดแดงนะเพื่อแบบแรงเอ่ออะไรนะเพิ่มพลังเพลิงให้กับตี่จู้เอี๊ยะนะเพิ่มความแบบเอ่อพลังงานอะไรเงี้ย
อืม อืม
อือฮึ
และสี
ฮะ
ๆ
เขียวก็แบบสีเขียวเหนียวซับเรียกซับอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อือฮึๆ
เราก็เลยได้เป็นชุดแบบสีแดงสีเขียวดิ้นม่วงมา
อืม
อือฮึ
แล้วก็
อืม
ไม้เท้านี่ก็เพิ่งมาทีหลังคือพอหลังจากที่เราได้ชุดอ่ะเราก็ไปเจอไม้เท้าอันเล็กๆเนี่ยซึ่งแบบอันนี้ไปตามหาในสำเพ็งเองก็คือแบบ
ครับ
จะเป็นไม้เท้าสีแดงๆอันเล็กๆอะค่ะ
อา ๆ ที่
อืม
ก็ก็เพิ่งได้มา
อา
เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วตี่จู้เอี๊ยะที่บ้านฟ้าตอนแรกเลยอะเป็นเป็นหุ่นแบบคนจีน
อ่าฮะ
ที่ใส่ชุดจีนทั่วๆไปแต่ว่าไม่มีไม้เท้า
อืม
อ่าฮะ
อืม
แต่ทีเนี้ย
ซื้อมาเพิ่ม
พอน้องเขามาบอกว่าอ่าซื้อมาเพิ่มค่ะเป็นซื้อแนะนำปรากฏว่าก็มาถูกหวยที่ที่น้องคนนี้อีกที่
โดน
อืม
โดนไม้เท้าตีอันนี้ฟ้าคิด
ครับ
ใช่
เองนะ
ครับ
ใช่ถ้าคุณฟ้าไม่ซื้อไม้มาเด็กน่าอาจจะโดนแค่เอามือตี
ค่ะ
อาจจะโดนตบ
อันนี้อันนี้เราเราก็ไม่รู้ว่าจะลงจะลง
เอออาจจะโดนตบ อาจจะโดนตบ
อา
แม่ไม้มวยไหน
เออ
อะ
ค่ะ
เออพอเจอไม้ปั๊บน่วมเลยนี่
ฮะๆ เออ เพราะว่าตี่จู้ดุจริง ๆ นะ ตี่จู้ดุจริง
อืมสุดยอดนะ
ๆดูแลบ้านดีมาก
พอไปดูผีตาม
อืม
ค่ะ
อย่างที่ไปกับอุ๋มอิ่มไปอะไรก็
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเดินนะเดินไปเดินมาเงี้ย
แล้วก็จะ ตอนเวลาเราไปดู ใช่ไหม เวลาไปเนี่ยก็จะแบบตี่จู้ไม่มีพลังอะ
เออ
จะเจอบ่อยมากเลยนะตี่จู้ไม่มีพลังอะ
เออตีจูตีจูไม่มีพลังแก่แล้วไม่มีไม่มีพลังเลยเดินหงิมหงิมอยู่ในบ้านแค่เส้นนี้อะไรเงี้ย
เออ ใช่ ไม่สามารถไปทำอะไรแบบนี้ได้เลย
ปกป้องอะไรได้เออนี่ไม้ฟาดอะ
อันนี้แปลว่า มันบ่งบอกถึงว่า
อันนี้พลังดีมาก
ดูแลดี
เออ แปลว่าที่บ้านดูแลดี
ดูแลดีด้วย ใช่
ค่ะ
ที่บ้านดูแล
เพราะ
คืออัน
ตี่จู้ดี
อันนี้ฟังจากพี่เตี่ยเนี่ยเล่าว่าสมัยก่อนที่เขาจะ
อืม ครับ
ซื้อบ้านเราก็จะได้ศาลตรงนี้มาหาศาลตี่จู้เนี่ยก็คือคนที่ทำพิธีอ่ะก็จะเป็นเซียน
อะฮะ
อืม
ซือรุ่นเก่าอะค่ะที่แบบ
อืม
เอ่อทำทั้งเรื่องของฮวงซุยเรื่องของงานกงเต็กทั้งทุกอย่างตั้งศาลจีนทั้งหมดอะค่ะก็คือ
ใช่
ครับ
จะเป็นเซียนซือที่ที่บ้านฟ้านับถือมาแบบ
อืม
รู้สึกว่าตอนตอนเนี้ยคือตอนนั้นที่ทำอะก็อายุประมาณแปดสิบกว่าอะค่ะ
เซียนซือใช่ไหม?
อืม
ก็คือน่าใช่ค่ะเซียนซือค่ะน่าจะเลยคิดว่าประสบการณ์ของท่านเนี่ยน่าจะขลังที่แบบน่าจะทำให้จีจุจีจุเอี้ยเราเนี่ยมีพลังเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
คือมัน
น่าจะของจริงอะไรเงี้ย
เกิดจากการเชิญตั้งแต่แรกก่อนเนาะ
ใช่
พอเชิญมาแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องดูแลดีด้วยนะ
หลังจากนั้นคือการเติมพลังให้ตี่จู้
บอกเห็นบอกเนี่ยที่ไปไปมาเชิญนี่แรงมากเลยนะ
ค่ะ
อะฮะ
แต่
ๆ
อะไรเขาเรียกอะไรสักการะมาบูชาผิดวิธีดูแลไม่ดี
ดูแลไม่ดี
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็
พอบางคนก็ดูแลไม่ดี
ค่ะ
ตี่จู้ก็หมดพลัง
หมดพลัง
ไม่สามารถมีอำนาจที่จะเดินไปถึงจุด
ค่ะ
ๆ นี้ได้ เพราะว่า
อือฮึเพราะว่ามีผีคุมอยู่อย่างเงี้ย
ผีคุ้มอยู่ อะไรแบบเนี้ย เออ มัน มันหลายอย่างนะ
อืม
ฟังดูแล้วก็แบบว่า
ค่ะ
เออ อย่าง อยู่ที่แต่ละคนแล้วกัน เนาะ
ใช่
ค่ะ
แต่ละคนที่บ้านมีไหมครับ ตี่จู้
ไม่มีครับ
ไม่มี
เป็นลูกครึ่งไต้หวันแต่ไม่มี
อ้าว คนไต้หวันเขานับถือจะตายรู้ไหมคุณเฟิร์ส
เออ ผมไม่ได้อยู่กับพ่อผมอยู่กับแม่
อ้าวเหรอ <chuckles>
แม่ผมไทยจ๋าเลยไม่มีติดจู้เลย
เออ ๆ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  อะ ยังไงก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นประสบการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณฟ้าเนาะว่า
ใช่
เนี่ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมา ตี่จู้พิทักษ์บ้าน เอางี้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ได้ไหม ถูกไหม?
ความจริงนะถ้าตั้งเป็นเหมือนซีรีส์ก็เป็นตี่จู้ผู้พิทักษ์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ ตี่จู้ผู้พิทักษ์เออ
โคตรเท่เลย อ่ะ
เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านคุณ
ค่ะ
อืมอืม
ฟ้าแล้วคุณฟ้าเชื่อสนิทใจ เพราะว่าน่าจะ น่าจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นโดยปาฏิหาริย์
อืม
ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่เกิดเหตุการณ์เนี้ยที่บ้านเราอ่ะ
กับที่บ้าน อา
จะจะไม่รู้หรือว่าพูดตรงๆว่าไม่มั่นใจว่าเรามีเจ้าที่หรือเทพอะไรดูแลกันไหมแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยแม่กับเตี่ยเนี่ยก็คือจะ
อืม ครับ
ไหว้แบบอลังการจัดเต็มอ่ะกับเทพกับ
อา
อืมอืม
กับศาลเจ้ากับอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดซึ่งจริงๆแล้วที่บ้านเราไม่เคยเจอตี่จู้เอี๊ยะโดยตรงแบบพี่น้องเขาเจอตรงๆอย่างนี้เลยเรายังคิดว่า
อือฮึ อือฮึ
เอ่อน้องอะน่าอิจฉาตรงที่ว่าได้เจอได้ได้เห็นเป็นๆอย่างเงี้ยค่ะ
คนในบ้านไม่เห็น
เออ คนในบ้านไม่เห็นแต
แต่โจรเห็น
่โจรเห็น
คนคนในบ้านไม่เคยเจอเลยใช่ใช่ค่ะ
อ่า
และโดนไม้เขกกะโหลกไม้เขกตัวมาด้วย
ผมว่าอย่างนั้นไม่น่าเรียกโชคดี
<chuckles>
ค่ะ
น่วมขนาดนั้น
ใช่ไหม อืม
อืม
ถ้าดูจากถ้าดูจากเบอร์โทรของคุณฟ้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
ได้อยู่ครับ
เจอาราบิกอะนะ
ได้ได้อยู่ยังไงคะพี่เจ
เจอาราบิก ไมๆ
เจอาราบิกเหร่อ
ๆ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ใช่ ได้อยู่ ๆ ก็เป็นแบบนี้แหละเออ
อืม
ประมาณนั้น
ค่ะ
อ่า
ผมจะ
ค่ะ
ผมจะไม่วิเคราะห์เยอะครับ เพราะว่าผมวิเคราะห์ไม่เป็น ผมดูเป็นอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
<chuckles> เดี๋ยวให้อิสรีเขาวิเคราะห์เอาดีกว่าคราวหลัง
ไม่เป็นไร จ้า
ค่ะแต่
<laughs>
แต่แต่หลังจากที่
อืม
แต่หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็คือทำให้เรายิ่งศรัทธาในตี่จูเอียะเนี่ยที่บ้านแบบอย่างหนักหน่วงเลยค่ะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่งปี๊ด
อืม ครับ
ก็หลังจากนั้นเราก็เลยให้น้องเขาอะคือพอพอวันรุ่งขึ้นอะเราเราไปอันนี้เล่าต่ออีกนิดนึงนะคะ
ได้เลย
ครับ
ๆ
ค่ะค่ะพอหลังจากที่คุยกันเสร็จเรียบร้อยประมาณตีสามคือเหตุเกิดประมาณตีหนึ่งนิดๆนะคะแล้วก็ไปโรงพักคุยเสร็จประมาณตีสามนิดๆเนี่ย
ครับ
อือฮึ
ก็พ่อแม่น้องเนี่ยก็มารับตัวแล้วก็พาน้องอะมาขอขมาตี่จู้เอี๊ยะเราเลย
อืม
เพราะว่าเหมือนคือปรากฏว่าน้องเขาเดินไม่ได้เลยเหมือนกับขา
อืม
อ๋อ เหรอ?
มีปัญหาอย่างมาก
บวมมาที่ตกมาไง
ใช่ค่ะ
อืม ๆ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 
ค่ะคือเอ่อในระหว่างที่แบบสัมภาษณ์น้องอ่ะในโรงพักอ่ะเราทำเรื่องประกันตัวน้องอะไรน้องเนี่ยน้องก็จะมีอาการแบบเหมือนคล้ายๆว่าผวาอะตลอด
อือฮึ
อืม
เลยแล้วก็
อือฮึ
ขาเนี่ยคือคือพอลุกให้ไปเซ็นชื่อหรืออะไรเนี่ยก็ลุกไม่ได้เลยกลายเป็นว่าน่าน่าจะขาหักอะค่ะ
อือฮึ
อืม
แล้วก็ เอ่อแล้วก็แม่เขาก็แบบมาขอร้องอะไรเนี่ยว่าให้ครอบครัวเราเนี่ยคือเหมือนให้อภัยน้องยังเด็กอยู่ยังเรียนหนังสือเรา
ไม่เอาความ
อ่าไม่เอาความเราก็เลยบอกว่า
นี่ อ่าฮะ
เราก็เลยบอกว่าแล้วแต่พี่ตำรวจอะไรประมาณเนี้ยแต่พี่ตำรวจอ่ะเขาแนะนำว่าเขาอยู่ดีเขาพูดขึ้นมาว่าถ้าอยากเดินได้อ่ะให้ไปขอขมาเจ้าที่เขาเลย
อือฮึ
อืม
อืมค่ะก็เลยกลายเป็นว่าแม่เขาเนี่ยตอนแรกคือไม่ไม่รู้เรื่องก็คือไม่รู้ว่าลูกประมาณนี้อะไรเงี้ยคือคิดว่าลูกฉันเป็นคน
อือหือ
อือฮึ
ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ค่ะ
รู้เท่าไม่ถึงการ
ค่ะก็ประ
อืมอืม
<chuckles>
มาณว่าพอพอเช้าเสร็จเรื่องเนี่ยตีสี่เนี่ยคือเขาก็ต้องหอบกันมา
ครับ
มาขอขมาเลยแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ตามต่อว่าน้องเขาเนี่ยหายไหมเดินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อืมหืออืมหือ
อือฮึ
อืม
อืมนี่แหละนี่แหละนี่
ค่ะ เราก็เลยค่ะก็เลยเป็นเรื่องสรุปว่าครอบครัวเราหลังจากนั้นก็คือทุกครั้งที่ทำบุญใส่บาตรเนี่ยเราจะแบบเอ่อนึกถึงท่านเลยเราไม่รู้จักชื่อท่านเราไม่รู้ว่าท่านเป็นเทพชื่ออะไรองค์ไหนแต่เราจะพูดถึงว่าตี่จู้เอี๊ยะบ้านเลขที่เก้าสามเก้าเนี่ยเลยค่ะเป็นคำคิดของที่บ้านเลยค่ะ
อืม อืม
อืม
ค่ะ
ตี่จู้เอี๊ยะผู้พิทักษ์
ตัดตัด
ค่ะ
ฮะ
เป็นเหมือนซีรีส์ จี ดี เอส ตีจู้ผู้พิทักษ์เนี่ยมีคำคล้อง
เออ อ่าตีจู้ผู้พิทักษ์เออจริงๆสั้นๆก็ได้นะตี่จู้ผู้พิทักษ์
นะ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ค่ะ
เออเออเออ
ค่ะ คือถ้าย้อนไปยี่สิบปีก่อนเรื่องเนี้ยจะจะดังในหมู่โรงพักแถวนั้น
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามันเป็น
โอ้ ดังในระดับโรงพัก
ค่ะเพราะว่า ค่ะคือมันเหมือนกับว่ามันใกล้โรงพักบ้านบ้านของฟ้าเนี่ยใกล้โรงพักแล้วก็
ครับ
อือฮึ
ปรากฏว่าที่สิ่งที่น้องเขาเล่ามาเนี่ยมันเหมือนแบบมันฟังฟังดูแล้วมันเหมือนน้องเขาแบบพูดเรื่องเหลือเชื่อ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะค่ะแต่ว่าตามตามตามที่น้องเขาเล่ามามันมันเป็นจริงตามตัวมีแต่แผลมีแต่นู่นนี่นั่นมีแต่รอยช้ำแต่ทั้งทั้งที่คนในบ้านไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่าฮะ
อ่าฮะ
อือฮึ
อืม
ค่ะ
อ่ะโอเค
สุดยอด
วันนี้ขอขอบคุณคุณฟ้าด้วยนะครับที่มาเล่าเรื่อง
คุณฟ้ามีเรื่องเล่าเพิ่มไหมฮะ
ได้ค่ะ
ราวคุณฟ้ามีเรื่องอีกไหมอะเรื่องอื่นๆอ่ะ
จริงๆก็มีค่ะไว้โอกาสหน้าๆนะคะเดี๋ยวคนฟังจะเบื่อเอา
สุดยอดนะเปิด
ดีเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้
เปิดจักรวาลคุณฟ้า
ผมจะได้แบบว่าให้คุณฟ้าเนี่ย มาร์กไว้ก่อนเลยมีเรื่องอีก
ใช่เพราะเพราะเพราะพี่ไฮ
นะ
ได้ค่ะยินดีมากๆค่ะเพราะว่าติด
เพราะพี่ไฮเรื่องหมดแล้ว
ติดตามเป็น เอฟ ซี พี่เจมากๆเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยฮะคุณฟ้า
นะ สุดยอดี
ม เรื่องเออโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอาจจะโทรประสานไปหาคุณฟ้าอีกทีหนึ่งนะฮะ
นะ
เนาะในวันอื่นๆยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณฟ้ามากๆเลยที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะยินดีมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณฟ้าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ